รอดแล้วได้สู้กับทีมที่เขาเป็นแชมป์โซน ผมบอกเด็กเสมอว่าถ้าเราแพ้คนอื่นเขาก็ไม่พูดถึงเรา แต่ถ้าเราวันนี้เราร่วมกันเล่นช่วยกันเล่นแล้วชนะทีมที่ได้แชมป์โซนคนก็จะพูดไปตลอดว่าเฮ้ยอัสสัมเนี่ยใช้เด็กเล่นแล้วก็ชนะแชมป์โซนนะครับผม
วันนี้ เราเจอผู้เล่นต่างชาติหลายตัวเลยของสระบุรีนะครับ เด็กเราซึ่งมีความเสียเปรียบเรื่องรูปร่างอยู่ละนะครับ แต่ว่าเด็กก็ทำหน้าที่ได้เป็นที่น่าพอใจของมาสเตอร์ไหมครับ
ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ เพราะว่าเราไป scout มาแล้วว่าตัวผู้เล่นตัวต่างชาติเขาเล่น อย่างไรบ้าง เราก็พยายามที่จะ ปิดจุดเด่นของเขาให้มันเป็นจุดด้อยให้ได้นะซึ่งเด็กเรา 17 18 19 20 เนี่ยสามารถต่อสู้กับตัวต่างชาติตัวต่างชาติเขาดีมากนะครับ3ตัวนี้เก่งมากนะครับ ก็ภูมิใจนะครับก็ประทับใจฟอร์มการเล่นของเด็กนะทุกคนที่ช่วยกันเล่นในวันนี้ครับผม
แล้วตอนเนี้ยวันเนี้ยเป็นนัดปิดฤดูกาลของปี 2021-22 ละนะครับ แล้วการเตรียมทีม ในฤดูกาลหน้าครับ ASSUMPTION UNITED มีแนวทางการวางทีมยังไงบ้างครับในฤดูกาลหน้า
ก็ต้องอยู่ที่มาสเตอร์ทอนแล้วก็ทางผู้ใหญ่นะครับ ว่าจะ เราจะใช้เด็กรุ่นไหนเล่น เพราะว่าเด็ก4พศเกิด 43 44 นี้ต้องไปที่เมืองทองแล้วเราก็ต้องใช้เด็ก 45 46 47 หรือ 48 หลายๆคนที่จะขึ้นมาเล่นนะครับ เพราะว่า เราเน้นการให้โอกาสปั้นเด็กดีกว่านะครับ ก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่ครับผมครับ
เด็ก สี่คนผู้เล่นสี่ตัวที่ไปทีมชาติชุดU23มาสเตอร์ได้ดูฟอร์มทางทีวี ไหมครับ
ก็ได้ดูครับเมื่อวานก็โอเคครับก็เล่นดีนะครับ ก็คือเขาสามารถที่จะแบกอายุไปเล่นกับรุ่นพี่ได้นะครับ อายุแบกไป 5 ปี 6 ปี ก็เล่นกับรุ่นพี่ได้ขนาดนั้นก็ถือว่าดีแล้วครับ เหมือนกับเขามาเล่นกับ ที3เราเนี่ย อายุเขาก็แบกไม่เยอะแต่ไปเจอพวกทีมโซนอื่นเนี่ย ก็มีความเก่งความเก่าเลยเจอพวกตัวต่างชาติเขาก็สู้ได้ เพราะเขามาใช้ประสบการณ์จากการที่เล่นที3ตรงนี้ เขาก็เอาไปใช้กับทีมชาติได้ครับ ก็ชื่นชมครับผม
งั้นขอผม ขอชื่นชม เซอร์แป๊กและเซอร์ทอนด้วยนะครับผมเพราะว่าดูมาทุกนัดนะครับพอใจผลงานทุกนัดเลยนะครับมีแพ้มีชนะบ้างนะครับไงขอดูกันหน้า เต็มที่นะครับเซอร์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ